สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องนโมมวยไทยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนกระตุกนะครับท่านผู้ชม จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยนะครับ จะไม่ได้กระตุก ผมจะไม่ได้สอนกระตุกเวอร์ชัน1นะครับ ผมจะสอนกระตุกเวอร์ชัน2นะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยครับ พอเข้าไปที่หน้าแอปเสร็จนะครับ ให้ทุกคนนะครับ กดคำว่าโปรเจกต์ใหม่ แล้วจากนั้นให้กดคำว่ารูปภาพอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมสมมุติให้ดูนะครับ กระตุกเวอร์ชั่น2นะครับ สมมุติผมเลือกรูปภาพนี้แล้วกันนะครับ ผมไม่เอารูปภาพรวม
คืออย่างนี้ในตอนที่เรา
ลบบทส่งท้ายออกนะครับ
แจ้งบริษัทนะไม่ใช่เป็นบัญชี
จากนั้นให้เรานะครับ กดเข้าไปที่ภาพเคลื่อนไหวนะครับ กดเข้าไปที่เข้านะครับ
มันเป็นบัญชีที่รับผลประโยชน์
จากนั้นให้กดเข้าไปที่
ของกรมธรรม์
สวิงล่างนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต้องเป็นอย่างนี้นะฮะ
ต้องแนบตอนเคลมไปก่อน
จากนั้นนะครับให้เราส่งออกไปเลย นะฮะ
ใช่ใช่
ให้ความมีความราบรื่นก็อัตราเฟรมนะครับ 5% นะครับ 5 BP นะครับ ความหนักของเครื่องก็น้อยอยู่นะครับ นะครับ
คนละวัตถุประสงค์
พอเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็กดคำว่าเสร็จสิ้นไปเลยนะครับท่านผู้ชม จากนั้นให้กดโปรเจกต์ใหม่อีกครั้งนะครับ เพื่อให้มันแบบกระตุกเวอร์ชัน2จริงๆ กดเข้าไปเลยครับ รอมันบีดอัดนะครับ
ส่วนการเคลม
จากนั้นนะครับให้เราทำการ
สักหนึ่ง
ลบบทส่งท้ายออกครับ แล้วก็กดเข้าไปที่รูปภาพนะครับ แล้วก็กดคำว่าที่ภาพเคลื่อนไหวนะครับท่านผู้ชม แล้วก็กดเข้าไปที่คำว่าเข้าอีกเหมือนเดิมเลยนะครับท่านผู้ชม จากนั้นนะครับให้กดเข้าไปที่ปัดน้ำนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ที่ปัดน้ำนั่นนี่ ก็จะประมาณนี้เลย แต่จริงๆมันไม่เหมือนกระตุกเลยนะครับท่านผู้ชม
ใช่ใช่
ปรับ 2.2 ครับ
เออ
ปรับ 2.2 ก็จะได้เป็นประมาณนี้ มันใช่กระตุกไหมเนี่ย แต่ทำไมคนบอกว่ากระตุกเวอร์ชั่น 2 เวอร์ชั่น 1 ก็จะเป็นคลิปที่แล้วนะครับ
แยกกัน
ผมคัดล็อก นะครับท่านผู้ชม ผมคัดล็อกมาก่อน คัดล็อกมาให้หมดเลย มันก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชม ถ้าใส่ ถ้าใส่เพลงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่ใส่เพลงนะฮะ
เออ
ก็นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ยากมากเลยนะครับท่านผู้ชม
ใช่
ประมาณนี้นะฮะ
ตามสัญญา
ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ท่านผู้ชม
ไว้
ถ้าใครชอบคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรอีกนะครับ เป็นเรื่องของตัดต่อนะครับ ก็รู้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าถามคำถามแปลกๆสอนตัดต่อแบบนั้นหน่อย อย่างนี้หน่อย ก็รอผมได้เรียนรู้มาก่อนนะครับ เพราะว่าผมอาจจะไม่ทำค่อยเป็นเท่าไหร่ก็ ผมก็ศึกษานั่นแหละนะครับท่านผู้ชม กับคนที่ตัดต่อนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอลาไปก่อน ครับ ท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ก็ในสูจิ